รู้ไหมว่าผู้ชายก็สามารถติดเชื้อไวรัส HPV ได้นะ หลาย ๆ คนอาจจะเข้าใจว่าเชื้อไวรัส HPV ที่เป็นสาเหตุสำคัญที่ทำให้เกิดมะเร็งปากมดลูกจะพบแต่ในผู้หญิงเท่านั้น แต่จริง ๆ แล้วผู้ชายก็มีความเสี่ยงในการติดเชื้อ HPV และก่อให้เกิดโรคในผู้ชายได้เหมือนกัน เพียงแต่จะเป็นชนิดต่างสายพันธุ์กับมะเร็งปากมดลูก โดยผู้ชายสามารถติดเชื้อ HPV ได้จากคู่นอนทั้งหญิงและชายที่มีเชื้อ HPV อยู่ก่อนแล้ว และหากไปกุ๊กกิ๊กมีพสพหรือไปถูไถกับคนอื่นก็จะทำให้แพร่เชื้อไปสู่คู่นอนคนอื่น ๆ ได้ และเชื้อ HPV ยังสามารถติดต่อได้ทั้งจากการมีพสพทางช่องคลอดทวารหนัก ในผู้ชายเชื้อไวรัส HPV จะก่อให้เกิดโรคหูดหงอนไก่ มะเร็งองคชาตและมะเร็งทวารหนักได้ค่ะ การป้องกันการติดเชื้อ HPV ได้ดีที่สุดก็คือการลดความเสี่ยงจากการได้รับเชื้อ เช่น งดการมีคู่นอนหลายคน สวมถุงยางอนามัยทุกครั้ง แต่ถ้าสมมติว่ามันมีหูดหงอนไก่ที่อยู่นอกถุงก็พยายามเลี่ยงการมีพสพนะ เพราะว่าสามารถติดได้จากการสัมผัส เพราะว่าถุงมันครอบคลุมได้บริเวณส่วนหนึ่งแต่ด้านนอกมันไม่ครอบคลุม มันสามารถถูไถติดได้ แล้วก็ฉีดวัคซีนป้องกันค่ะ ถ้าใครมีติ่งเนื้อบริเวณน้องชายหรือทวารหนักสงสัยว่าเป็นหูดหงอนไก่ก็สามารถจิ้มลิงก์หน้าช่อง TikTok แล้วทักมาปรึกษาได้เลยนะคะ ต่อไปมากๆเลยค่ะ